สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทีมงานรถดั้มซิ่งแสนสวยนะครับ มาดูบ่อใหม่นะครับ สวัสดียามเช้านะครับ ขุดบ่อใหม่นะครับ 2-3 วันแล้วนะครับ งานนี้อยู่ไกลเมืองหน่อยนึงนะครับ 600-700 เที่ยวนะครับ รถวิ่งอยู่ที่สามคันนะครับ งานปรับบ่อนะครับ ทางเนี่ยมันหนืดนะครับ มันน่วมนะครับ ต้องทำทางก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเถ้าแก่ปุ้ยอีกเหมือนเดิมนะครับ แหล่งเลี้ยงปลานะครับ เทใกล้ๆ นะครับ วันละ 40 เที่ยวก็พอนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มงานแล้วนะครับ 8 โมงนะครับ สำหรับผมทีมงานรถดั้มซิ่งแสนสวยขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ